ค่ำคืนนี้ที่มัสยิดช้างคลานเชียงใหม่ จะได้มีงานเมาลิดนบี เพื่อให้มัสยิดเป็นจุดศูนย์กลางในการเชื่อมสัมพันธ์ผู้คนในชุมชนและต่างมัสยิดก็ได้มีโอกาสมาร่วมกันทำกิจกรรมอันยิ่งใหญ่นี้ เสียงประกาศของโฆษกในงานประกาศเชิญชวนพี่น้องที่มาร่วมงานเพื่อบอกกล่าวให้รู้ว่า
งานมะลิดดินนบีนะครับหรือว่างานต่างๆที่เปิดจัดขึ้นมานะครับถ้าเอามีไปส่วนร่วมเอาไปร่วมนะครับหรือว่า ไปพบปะกันนะครับเป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่าหลายๆอย่างจะนำมาซึ่งความดีความสามัคคีพี่น้องมุสลิมเราได้พบปะ พบปะกันนะครับ เชิญทุกท่านเลยนะครับร่วมนะครับดูกิจกรรมของนักเรียนนะครับที่เป็นลูกเป็นหลานของท่าน
ขอความสันติความเมตตาและความจำเริญจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประสบแก่พี่น้องมุสลิมทุกท่านค่ะ มัสยิดอัตตักวานะคะรวมถึงมีพี่น้องมุสลิมจากประเทศเพื่อนบ้านของเรานะคะคือประเทศพม่าแล้วก็มีมัสยิดฮิดายะตุลอิสลามบ้านฮ่อด้วยนะคะและสุดท้ายก็คือมัสยิดอัลจาเมียช้างคลานของเราเองค่ะ
วะอิซากุริอัลกุรอานฟัสตมิอูละฮู นะครับเมื่อกุรอานได้ถูกอ่านขึ้นทุกคนต้อง สงบนิ่งนะครับงั้นขอทุกคนสงบนิ่งนะครับนักเรียนนะต้องตั้งใจฟัง
และนี่คือ บางส่วน ของการแสดงเพราะว่าจะเป็นการอ่านอัลกุรอานการอ่านดุอาของเด็กๆในชุมชนมุสลิมในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ ที่แสดงผ่านเวทีเมาลิดของมัสยิดช้างคลาน ทำให้เด็กๆมีเวทีที่แสดงออกถึงความสามารถที่ได้ร่ำเรียนมานานนับปีอีกทั้งยังให้พวกเขาได้มาพบปะและรู้จักกันในระหว่างชุมชนเมืองซึ่งสังคมปัจจุบันบอกว่าจากการศึกษาหรือวิธีการดำเนินชีวิตต่างก็หาเวลาพบปะกันยากถึงแม้จะอยู่ในพื้นที่เดียวกันก็ตาม พี่ๆที่เป็นเยาวชนยังได้นำวิถีการประพฤติปฏิบัติและมารยาท ของท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มาเล่าให้น้องๆว่าจะ
พวกข้าพเจ้าจะยอมทุกอย่าง หากท่านต้องการทรัพย์ก็จะหามาให้ หากท่านต้องการเกียรติก็จะพร้อมยกย่องและคารวะ หากท่านต้องการอาณาจักรก็จะแต่งตั้งให้ท่านเป็นกษัตริย์ เพียงแต่ขอให้ท่านเลิกประกาศศาสนาที่นับถือพระเจ้าองค์เดียวเท่านั้น
พวกท่านจะเอาดวงอาทิตย์มาวางบนมือขวา และเอาดวงจันทร์มาวางบนมือซ้าย เราก็ไม่อาจรับข้อเสนอของท่านได้ นอกจากอย่างเดียวคือ ปฏิบัติตามคำเชิญชวนของข้าพเจ้า
คำสอนของรอซูลในบทนี้คือ ความละอายของความประเสริฐของความละอาย คือให้เราละอายใจต่ออัลเลาะห์เมื่อเราจะทำผิด หรือละอายใจต่อการที่เราฝ่าฝืนดื้อดึง คำสั่งใช้ของพระองค์ เมื่อเรามีความละอายใจ เราก็จะดำรงอยู่ในแนวทางของพระองค์ และได้รับความดีงามจากพระองค์ค่ะ
ท่านศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้เกียรติกับบรรดาผู้ที่ศรัทธาที่มีมารยาทดีงาม เพราะผู้ที่มีมารยาทดีงามนั้นจะเป็นผู้ที่น่าคบหาสมาคมด้วย และเขาก็จะเป็นผู้ที่ให้เกียรติผู้อื่นด้วยเช่นเดียวกัน อันจะมีส่วนช่วยสนับสนุนและส่งเสริมให้ผู้ศรัทธาทั้งหลายอยู่ร่วมกันในสังคมด้วยความรักสามัคคีและมีความสงบสุขอินชาอัลลอฮ์
การจัดงานหรือจัดกิจกรรมหารายได้ของมัสยิดในเชียงใหม่และจังหวัดเชียงรายส่วนใหญ่จะจัดผ่านงานเมาลิดนบีเพื่อให้ทุกคนในชุมชนและพี่น้องต่างพื้นที่ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนช่วยเหลือเยี่ยมเยียนซึ่งกันและกัน อันก่อให้เกิดการเชื่อมโยงการเป็นเครือข่ายของสังคม สู่เอกภาพการเป็นหนึ่งเดียวของมุสลิมในภูมิภาคนี้